Ladies and gentlemen, my name is Mr. Somkit Sirak. I am a teacher at Anuban Phang Nga School under Phang Nga Primary Educational Service Area Office. I'm proud to present my classroom management and moral development to students. ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โดยจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ มีการพัฒนาตนเอง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับมาตรฐานการศึกษาชาติ และตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยยึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน มาดำเนินการบริหารจัดการชั้นเรียน และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำทฤษฎีระบบ System Approach มาใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ และริเริ่มพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ 2W 3P 1 BEST Model มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โดยมีขั้นตอนดังนี้ Input ปัจจัยนำเข้า ได้แก่ การวิเคราะห์ผู้เรียน หลักสูตร กำหนดจุดประสงค์ เนื้อหา กิจกรรม สื่อนวัตกรรม แหล่งวิทยาการ และประเมินก่อนเรียน Process กระบวนการ ได้นำนวัตกรรม 2W 3P 1 BEST มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนคือ Warm up ทบทวนความรู้เดิม Present ต่อเติมความรู้ใหม่ Practice ปฏิบัติสิ่งที่รู้ได้ Production ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม Wrap up ขมวดปมจนขึ้นใจ คำว่า BEST สังเคราะห์แนวคิดใหม่ๆ มาสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ Bite Size Learning เรียนสบายเบาสมอง Education for Life สอดคล้องกับวิถีชีวิต Skill for Life หลักคิดแห่งยุคสมัย เทคโนโลยี ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Outcome ผลลัพธ์ มีการประเมินรูปแบบและสื่ออย่างสม่ำเสมอ ประเมินความรู้ ทักษะ เจตคติ สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หากไม่ผ่าน ปรับปรุงแก้ไข เริ่มกระบวนการตามทฤษฎีระบบใหม่อีกครั้ง ข้าพเจ้ามีการผลิตสื่อการเรียนรู้ ที่ตอบสนองต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ข้าพเจ้ามีการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และมีการแพร่หลายทางช่องทางต่างๆ เป็นวิทยากรด้านการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบงานสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้มีการนำการบริหารแบบวงจรคุณภาพ PDCA มาดำเนินการควบคู่กับรูปแบบการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน ดังนี้ Plan สำรวจปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรม จัดลำดับความสำคัญของปัญหา วางแผนออกแบบนวัตกรรม ดูดำเนินการตามนวัตกรรม เสริมสุข 5G โมเดล ได้แก่ Strategy กลยุทธ์เด่นชัด Equality ขจัดความเหลื่อมล้ำ Relevancy รู้ทำรู้ปรับตัว Man Empowering ล้อมรั้วด้วยอาทร Strength ลดจุดอ่อนเพิ่มจุดแข็ง Unity เสริมแรงด้วยเครือข่าย Knowledge Expanding กระจายผลเชิงประจักษ์ Check ตรวจสอบคุณภาพโดยใช้หลัก 5G ได้แก่ Good Knowledge รู้ดี Good Practice มีทักษะ Good Attitude ทัศนคติยอดเยี่ยม Good Competency เปี่ยมสมรรถนะ Good Characteristics มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ Action พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง จากการทำงานตามหลักการที่เชื่อมโยง 3 ด้าน ครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการตามหลักสูตร มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ สามารถสร้างผลงานที่ได้รับการยอมรับเป็นแบบอย่างที่ดี ดังต่อไปนี้ ผลงานด้านวิชาการของผู้เรียน เป็นผู้สอนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน เหรียญทอง อย่างต่อเนื่อง ผลงานด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เป็นที่ปรึกษาการทำกิจกรรมของนักเรียน เป็นผู้ฝึกสอนการนำเสนอ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน 2 ปีติดต่อกัน เป็นที่ปรึกษาการทำกิจกรรมของนักเรียน ฝึกสอนการนำเสนอของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีเด่นระดับชาติ รางวัลวัฒนธรรมวินิต รางวัลวัฒนคุณาธรจากกระทรวงวัฒนธรรม เป็นที่ปรึกษาชมรมยุวทูตความดี นักเรียนรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมจิตอาสา ส่งผลให้นักเรียนได้รับการคัดเลือกไปพัฒนาโลกทัศน์ณประเทศอินโดนีเซีย ผลงานของครูได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ บทความทางวิชาการได้รับรางวัลระดับดีในกิจกรรม OBEC Fair Share and Learn ข้าพเจ้ายังยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะนำหลักการครองตน ครองงาน และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ให้มีความรู้ มีทักษะ มีศักยภาพ และมีความสุขท่ามกลางกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ว่ามั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขอบพระคุณครับ